ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดเด้อนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนนะคะเมื่อนี้นะคะเราก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าแอดมีตัวเลขแนวทางมาฝากด่วนๆเด้อพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ที่เพิ่นได้เอาตัวเลขเอาเหรียญนะคะ ไปเฮ็ดเมื่อคืนนี้นะคะเพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นเลยได้มาบอกแต่เช้าเลยนะคะเพิ่นว่าเพิ่นว่าตัวเลขนี้นะคะ คันบ่ ถูกชะตากันนะคะเพิ่นว่า กะบ่ให้เด้นะคะเพิ่นว่ากะลองเอาไป ฝากก็เลยขออนุญาตเพิ่นว่าเอาไปฝาก เอฟ ซี ได้บ่นะคะ เพราะว่า กะขอเอามา ลงให้ทางช่องนะคะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้ เบิ่งเป็นแนวทางนะคะคันเพิ่นมักเพิ่นก็สิซื้อคุณพ่อเพิ่นเลยอนุญาตนะคะแอดก็เลยกล่าวมาลงให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะนะคะ เพราะว่างวดก่อนนะคะเพิ่นได้งวดก่อนหกนะคะหกห้าเจ็ดนะคะ เพิ่นให้ได้มางวดก่อนหกห้าเจ็ดนะคะเอาเหรียญไปเฮ็ด แต่ว่างวดนี้นะคะเพิ่นได้มา สามแปดสองนะคะท่านผู้ชม นะคะสามแปดสองนะคะ มากันบอพี่น้องนะคะคันท่านใดนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วแอดก็ฝากนะเด้อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขน้ำแน่นะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะที่แอดแดวมาลงให้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางขันมากกะซื้อบ่มากกะบ่ซื้อเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ กะถ่ายบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนามาฝากคือเก่าละพี่น้องนะคะ ค่ะ ตัวเลขแค่ สามตัวนะคะ มาแบบด่วนๆนะคะ ขี่รถมาบอก อยู่ทงไฮ่ทงนาเลยนะคะเพิ่นว่า ลองไปซื้อเบิ้งนะคะบ่ต้องซื้อหลายนะคะ ตัวละห้าบาทสิบบาทนะคะ ขันมากก็ซื้อขันบ่มากก็บ่ซื้อนะคะเนาะนะคะตัวเลขนะ ค่ะ ฝันดีกันบ่นะคะ เอฟ ซี นะคะฝันดีบ่จ้านะคะเมื่อคืนนี้ฝันแบบใดนะคะกะแอดก็ได้เล่าความฝันให้ฟังแล้วนะคะแอดก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ ฝัน กันฝันแบบนี้นะคะ คิดว่าถูกแล้วนะคะคิดว่าถูกแล้วนะคะคันว่าฝันว่าได้จับขี่หรือว่า น้ำตนน้ำโตนะคะ ติดขี่เนาะค่ะเนาะก็ขออนุญาตเว้า คำบ่สุภาพนะคะ มือนะคะไปติดนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางแค่นั้นนะคะเป็นความ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะคะที่เพิ่นเอาเหรียญไปเฮ็ดนี่นะคะ ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดนะคะเอาเป็นคืนสุดท้ายนะคะเมื่อคืนนี้บ่ได้ไปทำคลิปน้ำเพิ่นนะคะ เพิ่นว่าลองเอาไปเบิ่งก่อนนะคะเพิ่นว่า พองวด งวดแรกกันเพิ่นได้หกห้าเจ็ดนะคะงวดแรกนะคะเนาะงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเพิ่นได้หกห้าเจ็ดเพิ่นลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ งวดนี้นะคะเพิ่นเลย ได้เอามาแบ่งปันนะคะ แอดก็เลยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตคุณพ่อ เอามาลงให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางก็มีเขามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะ ค่ะ คันมากก็รีบไปหาซื้อเด้อนะคะยังนั่งท่านอยู่นะคะ นั่งท่านกันอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ นั่งท่านอยู่เนาะค่ะ จ้ะ ค่ะก็เรียกบรรยากาศนะคะบรรยากาศมาฝากนะคะอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้นะคะสูบปลานะคะสูบปลาเอาไว้ถ้าเผาฉลองตอนแรกเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะผู้ใด มีใจนะคะก็ตามมาเด้อนะคะอยู่บ้านน้องแค่นะคะบ้านนาคาเฟ่นะคะ ผู้ใดมีใจก็ออกมานะคะ แล้วก็สั่งได้นะคะสั่งได้ปลาข้อปลาเค็งปลาสลิดปลานิ่นนะคะสั่งได้นะคะ ขาย ขายถูกๆนะคะคันถูกเลขสามตัวตรงนะคะมื้อนี้นะคะสิแจกปลาฟรีเลยนะคะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะเว้าเว้าม่วนกันนะคะ กะอีหลีนะคะคันแตกสามตัวนี้นะคะคัน ถึกสามตัวแจกปลาฟรีแน่นอนนะคะ มากันบ่นะคะ เปิ้นให้มาแปะสามแปดสองนะคะสามแปดสองเอาเหรียญไปเฮ็ดนะคะสามแปดสอง แต่ว่าเลขก็ติดแปดอยู่เด้พี่น้องเลขติดแปดอยู่เนาะค่ะเลขติดแปดนะคะ ค่ะ อ๋อ ตัน ใส่ว่าสิบอกบอกตัวไหนวะเนี่ย ฮะ หลานชายเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นขี้อายนะคะเพิ่นขี้อายกะขออนุญาตบ่ทายหน้าเด้อนะคะบ่ทายหน้านะคะเอาแต่เสียง หลานชายก็แล้วกัน เอ้าฝันว่าจังไดก็
ตอนอยู่บ้านน่ะ
อืม
ฝันว่าเหมือนผีมาบอกเลข อ่าปู่มาบอกนี่ล่ะ
เออ จ้ะ
อ่า แล้วก็ เหมือนใส่ชุดขาวขาวนี่ล่ะ แล้วก็เกิบแตะ
ใส่เกือบแตะมา
อ่า
ใส่ชุดขาวมาบ่ลูก
อ่า
อ๋อ
แต่ผมจะปิดหน้าไว้
โอ้ยว่าเป็นตาย้านแท้ผมปิดหน้าไว้
อืม อืม
อืม
แล้วก็บอกว่าหกสี่สี่หก
เอาบอกตัวนี้เลยบ่ โอ้ค่ะท่านผู้ชมเด็กน้อยเนาะค่ะ ฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าบ่ลูกหรือจังได
เป็นเหมือนผู้หญิงนี่ล่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะมาเข้าความฝันเพิ่นว่า ใส่ชุดขาวมาใส่เกือบแตะมาเพิ่นว่า ใส่เกือบแตะใส่อั่นชุดขาวมาผมปิดหน้าว่าซั่น บอกตรงๆเลยบ่บอกบอกบอกซื่อๆนี่ สี่หกหกสี่นี่
อืม
โอ้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะคะหลานชายเพิ่นอายนะคะก็ขออนุญาตบ่ทาย น่ะเอาแต่เสียงก็แล้วกันนะคะ ผู้หญิงนะคะใส่ชุดขาวมานะคะใส่ชุดขาวมาใส่เกือบแตะนะคะ เส้นเพิ่นนะคะ เส้นเพิ่นมีนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกเลขถูกหลายหลายงวดแล้วนะคะ บางงวดก็หลุดแน่บางงวดก็เข้านะคะ เด็กน้อยคันฝัน เพิ่นก็สิเล่าความฝันให้แม่ฟังนะคะ แม่เพราะว่าคนซื้อน้ำซื้อน้ำหลายนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกแม่ยามใดแม่เพิ่นบ่เชื่อเดะนะคะ แม่เพิ่นบ่เชื่อบ่อยากซื้อบ่อยากซื้อนำลูกค่ะโตเพิ่นบ่มักนะคะ แต่ว่าเด็กน้อยคนนี้นะคะ มีเซนส์นะคะ เด็กมีเซนส์นะคะ เพิ่นจะฝันแบบนี้ตลอดนะคะฝันแบบนี้ตลอดนะคะ เอาละค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางเป็นเอาเหรียญนะคะ ไปทำนะคะสามแปดสองแล้วก็เด็กมีเซนส์นะคะฝันนะคะ ผู้หญิงใส่ชุดขาวมาบอกหกสี่นะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะมื้อนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ รวยรวยรวยเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้นะคะเราจะได้เฮไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ